อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกังวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ